สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หาเกมร้ายไข้รัก บทที่ 33 ขายตัวให้คุณแล้วฉันก็ไม่กลัว หลังจากได้รับการรักษาตลอดคืน เซิงฟางก็พ้นขีดอันตราย สัญญาณชีพกลับมาคงที่ เซิงเศร้าโหยกลับถึงบ้านอย่างอ่อนล้า หลังจากทำงานหนักมาทั้งคืน ทันทีที่เขากดล็อกลายนิ้วมือ ประตูก็ถูกเปิดออกจากด้านใน ฮาวาหยงยังตื่นอยู่ ใบหน้าซีดเผือกทำให้เซิงเศร้าโหยชะงัก ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ เป็นฤดูใบไม้ร่วง ลมหนาวพัดลอดประตู เขากังวลว่าฮาวาหยงจะเป็นหวัด จึงโอบไหล่แล้วดันเขาเข้าไปข้างใน ตื่นเช้าเหรอ หรือว่ายังไม่ได้นอน ฮาวาหยง ยอมให้พาไปจนถึงทางเข้าก่อนตอบเบาๆ ผมนอนไม่หลับ ทำไมถึงนอนไม่หลับ เซิงเศร้าโหยถามอย่างรู้ทัน เขาก้มสูดกลิ่นหอมอ่อนของดอกไม้ตรงต้นคอ เพียงครู่เดียวความเหนื่อยกุ่นๆก็สลาย ความสงบกุ่นวาบพุ่งขึ้นในใจ กลิ่นนั้นเย็นใจจนแทบสัมผัสได้ พันลักอัลฟาที่ถูกเลือกไว้อย่างแนบแน่น ผมนอนไม่หลับเพราะเป็นห่วงคุณ ฮาวาหยงกอดเขา แถมถูไถไหล่อัลฟาอย่างแผ่ว คุณเซิ่งคุณพ่อสบายดีไหม ครับ เซิงเศร้าโหย กิ่งหลังเล็กน้อย แต่ยกมือกอดตอบ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจัดการเอง น้ำเสียงเบาเราพูดปลอบตัวเอง ผิวอัลฟาเรียบตึง กล้ามเนื้อไม่หนาแต่แข็งแรง ปกคลุมกระดูกอันทรงพลัง ทำให้ฮาวายงที่โอบเขาอยู่เตือนตัวเอง ซ้ำๆ นี่คืออัลฟาชั้นยอด ทั้งทรงพลังและอ่อนโยน หัวใจของเขาเป็นสมบัติล้ำค่าที่ใครๆก็ใฝ่หา และทั้งหมดนั้นเป็นของเขาคนเดียว ถ้าอนาคตยังต้องเจอแบบนี้อีก ผมจะไม่กลับบ้าน คุณนอนก่อนได้เลย ไม่ ปลายนิ้วเรียวยาว แนบลงบนผ้าสีเข้ม ลูบไล้แผ่นหลังที่ยืดหยุ่น ฮาวาหยงกอดคนรักแน่นขึ้น เอนศีรษะพิงไหล่เขาอย่างงัวเงียราวแมวน้อย คุณกลับมาผมถึงจะนอนได้ อย่าทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจ เซิงเศร้าโหยหัวเราะเบา อยากให้ฉันนอนกับนายเหรอ นายมีเงินพอไหม ความอุ่นของอัลฟาซึมผ่านเนื้อผ้า ร้อนวาบตรงฝ่ามือ เขาสะท้อนเล็กน้อย ก่อนเงยหน้า ดวงตาสุกใส ฉายแววจริงจัง แพงไหมครับ สายตาฮาวายงเหมือนเร่งให้เขาตั้งราคา ไม่ว่าจะแพงแค่ไหน เขายินดีจ่ายและจ่ายได้ เซิงเศร้าโหยเอ็นดูความจริงจัง จึงแกล้งว่า ใช่แพง นายไม่มีเงินจ่ายหรอก แสงไฟสลัวเหมือนดับวูบ ริมฝีปากฮวาหยงเม้มแน่น อ๋อ แสงอุ่นสีส้มคล้ายผลิบานบนริมฝีปากที่ปิดสนิทของเขา ฉันล้อนายเล่น เซิ่งเศร้าโหยวเอ่ยพลางยกสายตาขึ้นสบกันอีกครั้ง ผ่านเงาขนตาหนายาว เขาก้มลงจูบริมฝีปากฉ่ำนั้น ลิ้นปลายลิ้นแตะฟันอย่างอ่อนโยน ไล่ขอบปากเรียบลื่น นายยังติดหนี้ฉันอยู่นะ ถ้ายังดื้อต่อให้นายขาย นายก็ไม่มีเงินจ่ายคืน กลัวไหม ผมจะซื้อคุณ ผมไม่กลัว จูบเหมือนกระแสไฟพวยพุ่ง ปลุกประกายในดวงตางดงามของฮาวายง เขากดไหล่เซิ่งเศร้าโหยเบาๆ ย้ำอีกครั้ง คุณเซิ่งมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ ความมุ่งมั่นและจริงจังคู่นั้นทำให้เซิ่งเศร้าโหยแน่ใจฮาวายงรักเขาจริง และจะซื้อเขาไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม เขายิ้มยกคางเรียวของฮาวายงขึ้นจูบอีกครั้ง แพงจริง แต่ฉันไม่ขายให้ใคร ฉันให้เครดิตนายคนเดียวเท่านั้นโอเคไหม โอเคครับผม คุณเซิ่ง ดวงตาฮาวายงเบิกกว้างด้วยความยินดี ความลุ่มหลงอุ่นไหวระหว่างทั้งคู่ สอดประสานแนบแน่น อาการของเซิ่งฟางคงที่เพียงคืนเดียว เที่ยงวันถัดมาเซิ่งเศร้าโหยวก็ไม่ทันได้กินอาหารกลางวัน โทรศัพท์จากโรงพยาบาลก็ตามตัวให้กับห้องฉุกเฉินระหว่างการประชุม เวลานั้นเซิ่งเศร้าชิงกับพวกพ้องยังไม่รู้ข่าว มีเพียงเซิ่งเศร้าโหยวและเฉินพิงหนิงยืนหน้าประตูห้องฉุกเฉิน แพทย์เจ้าของไข้ถอดหน้ากาก สีหน้าเคร่งเครียด คนไข้รอดชีวิตแล้ว แต่กับเนื้องอกต่อมฟีโรโมนระยะลุกลามทำให้เราได้ทำอะไรได้ไม่มาก เซิ่งเศร้าโหยวพยักหน้าเรียบเฉยครับ แต่น้ำเสียงหมอเฉียบ เปลี่ยนเฉียบพลัน ถ้าเอาหัวใจคนเป็นญาติสะดุดทำเอาหัวใจคนเป็นญาติสะดุด ผมได้ยินจากรุ่นพี่ที่ X Holding พัฒนายาเฉพาะสำหรับเนื้องอกต่อมฟีโรโมน ตอนนี้อยู่ในการทดลองทางคลินิกระยะที่2ถ้าผมหมายถึง ถ้าคุณติดต่อผู้รับผิดชอบและได้ยาทดลองมา อาจมีความหวังลิบหลี่ เฉินพิงหมิงเหลือบมองสีหน้าหัวหน้านม หนักแน่น คุมอารมณ์ แม้ยามเป็นความเป็นความตายทว่าเขารู้ดีอีกฝ่ายกำลังทุกข์ลึก เขาเงียบผิดปกติ ตลอดทางกลับเซิงเซาโหยวเอนตัว บนเบาะหลัง ศอกพาดที่จับประตู หลับตาคิ้วขมวด เหนื่อยจนแทบลืมไปว่า ตัวเขาเองก็เป็นคนไข้ที่เคยถูกหามส่งโรงพยาบาล ทำไมต้อง X Holding บริษัทที่เพิ่งทำให้เขาขุ่นเคือง เมื่อเร็วๆนี้ยังจะมากดเขาซ้ำ ศีรษะปวดร้าว เขาหลับตา คิดไม่หยุด ตัดสินใจอะไรไม่ได้ เขาหลอกตัวเองอย่างโหดร้าย ถ้าเซิ่งฟางตาย ก็ช่างมัน แบ่งขายหุ้น 10% สุดท้ายก่อนจะล่วงอีก บริษัทเนี้ยเป็นของเซิ่งฟางไม่ใช่ของเขา ทำไมจะต้องผูกกับตำแหน่งประธานที่หลอก ที่กลวงเปล่า คอยช่วยครอบครัวที่ใช้ประโยชน์จากเขาเพื่อชายชราผู้วางแผนร้าย ยิ่งไปกว่านั้น เขาไม่ใช่แค่พ่อของเขา ถ้าเขาตายคนทั้งบ้านก็ร้องไห้ด้วยกัน ทำไมต้องเป็นเขาคนเดียวที่หาคำตอบให้ทุกอย่าง ตายซะเดี๋ยวนี้ ตายให้หมดสิ้น คุณเซิ่งผมอยู่นี่ครับ เสียงอุ่นๆของฮาวายงดังขึ้นข้างหัว เซิงเซาโหยปาดมือบนหน้า สูดลมหายใจแล้วเปิดประตูลงจากรถ กลิ่นดอกไม้เย็นใสของฮาวายงยังห่มใจ เขาไม่ถามซ้ำ ไม่เร่งรัด แค่ยืนอยู่ตรงนั้นเคียงข้าง คืนนั้นเกือบ4 ทุ่มฉางอยู่ กลับจากงานเลี้ยง เห็นสายที่ไม่ได้รับสองสาย ทั้งคู่มาจากเซิงเซาโหยว เขาไม่กล้าชะล่าใจ จึงโทรกลับทันทีน้ำเสียงเรียบ คุณเซิงมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ก่อนหน้านั้นเซิงเซาโหยวนั่งนิ่งในห้องทำงานจนมืดฮาวาหยงยกอาหารเข้ามาส่งช้อนให้ เขายอมกินเพียงสองสามคำ แล้วไล่ให้อีกฝ่ายไปพัก เหลือตัวเองลำพังกับความลังเล สุดท้ายก็กดโทรศัพท์หาฉางวี่ที่ X Holding แต่สายไม่ว่าง ความทรมานค่อยๆกัดกิน จนเหมือนคุกเข่าอยู่หน้าประตูใจตัวเอง กระทั่งอีก2 ชั่วโมงถัดมา ฉางยี่จึงโทรกลับมาท่าทีสุภาพ แต่เว้นระยะ นานแล้วนะที่เราไม่ได้ติดต่อกัน เลขาฉางสบายดีไหม เซิ่งเซาโย เอ่ยทั้งที่ในใจกระดากอาย ขอบคุณท่านประธานเซินครับ อีกฝ่ายตอบ ช่วงเนี้ยผมเห็นข่าวกลุ่มเซิ่งฟาง คุณคงยุ่ง แล้วเห็นใดถึงโทรหาผมฉางลี่ถาม เซิ่งเซาโหยยิ้มบาง เรื่องส่วนตัวผมอยากขอคำแนะนำจากเลขาฉาง ผมฟังอยู่ครับ ฉางลี่ไม่กล้าเสียมารยาทกับเจ้านายหญิงในอนาคตของตัวเอง แต่จำต้องรักษาระยะ ในใจภาวนาอย่าให้ความเหินห่างนี้ทำให้เขาถูกเกลียด เพราะจากความหลงใหลของเจ้านายที่มีต่ออัลฟาคนนี้แล้วคำชี้นำเล็กๆน้อยๆของเขาก็สามารถชี้ชะตาของฉางอี้ได้ ยามุ่งเป้า เขาทวนด้วยความประหลาดใจนิดๆ ข่าวแพร่ไปไวจริงๆใช่ไหมครับ เราพัฒนายารักษามะเร็งต่อมฟีโรโมนสูตรพิเศษ ตอนนี้เข้าสู่ระยะทดลองทางคลินิกแล้ว แต่ทำไมคุณเซิ่งถึงถามเรื่องนี้ เซิ่งเซาโหยไม่คุ้นกับการอ้อนวอน แม้ในใจเขาจะอดเก็บอารมณ์ไว้นิ่ง สุขภาพพ่อผมไม่ค่อยดี ท่านเกษียณรักษาเพื่อรักษาตัวเมื่อไม่นานมานี้ และต้องอยู่โรงพยาบาล นิ้วเขากำโทรศัพท์แน่น แต่เสียงยังคงอ่อนโยน วันนี้ผมได้ยินจากแพทย์ว่ายาของกลุ่มของคุณได้กำลังมีข่าวดีสำหรับคนไข้ผมรบกวนเลขาฉางอย่างไม่ละอาย อาการของพ่อผมจะต้องฝากด้วย เขาพูดทุกอย่างที่ควรพูด แต่เห็นอีกฝ่ายยังเงียบจึงเสริมอย่างจริงใจ เขาว่าช่วยเหลือ ความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องขอบคุณตราบใดที่คุณยินดีช่วย หากวันหน้าอยากให้ผมทำอะไรโปรดบอก แม้เซิ่งเซาโหยจะเป็นที่ต้องการของเจ้านาย แต่ฉางหยี่ก็ไม่กล้าขัดตรงๆ เพียงหวังให้เรื่องของอีกฝ่ายไม่ลำบากมาก แต่อยากให้แผนของเจ้านายของตนประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เพื่อให้ลูกน้องอย่างเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เรื่องนี้ผมตกลงตอนนี้ไม่ได้ครับฉางหยี่กล่าวอย่างครุ่นคิด ช่วงนี้เจ้านายของเราไม่ได้ยุ่งกับงานเฉพาะมาก แต่ท่านมีส่วนร่วมโดยตรงกับโครงการยานี้ ท่านเป็นคนเซ็นข้อเสนอเมื่อ2 ปีก่อน 2 ปีก่อน นั่นตอนที่พ่อเซิ่งฟางถูกวิจัยวินิจฉัยเป็นครั้งแรก จะบังเอิญได้อย่างไร เหมือนสวรรค์เองก็ไม่ยอมให้ผู้ใจอ่อนอย่างเซิ่งฟางตายง่ายๆ หัวใจเซิ่งเศร้าโหยเต้นแรงรัวราวกับ ราวมดติดไฟ แต่เขายังคุมลมหายใจสม่ำเสมอฟังต่อ เจ้านายทุ่มเทกับยานี้มาก ทุกคนในทีมวิจัยและพัฒนา ตั้งแต่หัวหน้าถึงสมาชิก สามารถรายงานตรงสำนักงานใหญ่ได้ ดังนั้นผมเกรงว่าต้องรายงานท่านก่อน แล้วจะติดต่อกลับ เพียงคำว่าจะคุยให้ก็ทำให้รอยเคร่งเครียดบนใบหน้าผ่อนลงเล็กน้อย ผมเข้าใจครับ และจะรอข่าวดีจากคุณ ขอบคุณ ครั้งแรกที่เซิ่งฟางถูกวินิจฉัย เซิ่งเส้าโหยวเคยคิดพัฒนายาโรคนี้พบสูง หากสำเร็จจะได้รับอนุมัติจำหน่าย ก็ถือเป็นชัยชนะที่แน่นอน ทว่าการพัฒนายาคือศึกเป็นตาย เงินลงทุนแต่จะเป็นอาจจะเป็นปีอาจจะศูนย์ หรือหลายหมื่นล้านหรือหลายแสนล้าน วงจรพัฒนายาวนานกว่า 10 ปี แม้จะลงทุนมหาศาลยาใหม่ถึง 99% ก็ยังดับสูญในความมืดก่อนรุ่งสาง 2 ปีก่อนในฐานะกรรมการอายุน้อยที่สุดที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่ง อย่างเขาอยากลองแต่ไม่มีสิทธิ์เสี่ยง ไม่ว่าจะอนาคตของกลุ่มเซิงฟางหรือแม้แต่ชีวิตของเซิงฟาง ปัจจุบันแม้วันนี้เขาจะมีอำนาจก้าวตามทางของตัวเอง แต่เซิงฟางก็รอไม่ได้แล้ว กระแสข่าวการป่วยรั่วไหลทำให้เขาเข้าใจอย่างแท้จริงว่า การเลี้ยงดูพ่อแม่แต่ท่านไม่รอแล้ว แต่อยากเลี้ยงดูหมายความว่ายังไง และในจุดเปลี่ยนสำคัญเนี้ยจักรพรรดิผู้ไม่โง่เขลาของ X Holding โผล่เข้ามาอย่างเหลือเชื่อ เส้นทางที่คนอื่นอาจใช้ 10 ปี X Holding กลับเล่นให้เหลือเพียงแค่ 2 ปี โดยที่เขาไม่รู้ตัว X Holding ซึ่งขับเคลื่อนด้วยผู้ทรงอำนาจของเจ้าของ ได้เททรัพยากรทั้งหมดให้ยามุ่งเป้าตัวนี้ สถาบันวิจัยทั่วทั้งเครือทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก็แข่งกับเวลา ลงทุนมากกว่า100,000 ล้านหยวนต่อปี เพื่อแหวกทะเลมืดของความเป็นไปไม่ได้ จุดแสงเล็กๆ ให้คนไข้คนหนึ่ง ที่ยื่นความหวังให้ใครอีกคน